หากเราดูดัชนี NASDAQ แหล่งรวมหุ้นเทคโนโลยีในช่วงปลายยุค เก้าสิบ จะเห็นได้ว่าดัชนีขึ้นลงแรงผิดปกติ โดยในวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันสอง NASDAQ ทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ จุด หรือร่วงลง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีก สิบห้า ปีกว่าดัชนี NASDAQ จะกลับมายืนเหนือจุดเดิมได้ ในเวลานั้นครับที่ฟองสบู่เริ่มก่อตัว ทุกคนต่างพูดถึงอินเทอร์เน็ตว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก ใครที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ยจะถือว่าล้าสมัยเลยทีเดียว บริษัทและธุรกิจไหนๆก็ตามที่มีคำว่า ดอท คอม ต่อท้ายชื่อ ก็จะมีราคาหุ้นพุ่งขึ้นทันที แม้ว่าผลประกอบการที่บริษัทเหล่านั้นทำได้จะไม่ได้สวยหรูอย่างที่พวกเขาขายฝันไว้ครับ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ มีเหตุการณ์คล้ายๆกันที่นักลงทุนบางคนเริ่มกลับมาคลั่งไคล้ในหุ้นเทคโนโลยี จากกระแสความร้อนแรงของ เอ ไอ ที่ทำให้ราคาหุ้นหลายตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นหลายเท่า บริษัทไหนก็ตามครับที่มีธุรกิจเกี่ยวกับ เอ ไอ มีโปรเจกต์ด้าน เอ ไอ ก็มักจะได้ความสนใจจากนักลงทุน หรือแม้กระทั่งได้พรีเมียมในราคาหุ้น ด้วยความก้าวหน้าและความสามารถของ เอ ไอ ก็ไม่แปลกเลยครับว่ามูลค่าตลาดของ เอ ไอ ทั่วโลกตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปี สองพันยี่สิบสาม และคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องจนแตะ ห้าสิบเก้าจุดสอง ล้านล้านบาท ภายในปี สองพันสามสิบ จนในตอนนี้เริ่มมีคนตั้งคำถามแล้วครับว่าเรากำลังเข้าสู่ เอ ไอ Bubble แล้วหรือเปล่า แล้วสถานการณ์ในตอนนี้มันเหมือนหรือมันต่างจากฟองสบู่ ดอทคอม อย่างไรกันบ้าง แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องน่ากังวลหลายข้อ เช่น มูลค่าหุ้นบางบริษัทอาจจะสูงเกินปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะเป็น หรือว่านักลงทุนบางคนซื้อหุ้น เอ ไอ โดยไม่เข้าใจเทคโนโลยีนั้นจริงๆ และสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ บางรายที่ยังไม่มีรายได้ หรือแม้จะมีเล็กน้อย แต่ว่ากลับระดมทุนได้มหาศาล แม้แต่บริษัทที่ยอดเยี่ยมก็อาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีเสมอไป หากนักลงทุนจะต้องจ่ายในราคาที่ไม่สมเหตุสมผล จากเทรนด์ในตอนนี้ดูเหมือนว่า เอ ไอ จะกลายเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาพลิกประวัติศาสตร์มนุษย์แบบที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนในหลาย ๆ ครั้ง มนุษย์ก็มักจะตีความอนาคตและมูลค่าเกินจริง และฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนก็เป็นเครื่องเตือนใจได้ว่าเทคโนโลยีที่ดีไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยง ซึ่งนักลงทุนก็จะต้องถามตัวเองนะครับว่าพวกเราลงทุนหุ้น เอ ไอ เพราะเข้าใจและเห็นศักยภาพของเทคโนโลยี เหลือเพียงจะไหลตามกระแสเพราะว่ากลัวจะตกรถ และทุกคนคิดว่าในวันนี้ เอ ไอ คือฟองสบู่หรือคือโอกาสกันแน่ครับ